คุณผู้ชมดูภาพนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะวัยรุ่นมากับกระบะค่ะ จากนั้นปรีเข้าไปทำร้ายกันกับวัยรุ่นที่เล่นสงกรานต์อยู่ข้างทาง ประเด็นคือมีปืนพกมาด้วยแล้วก็ยิงสาดกระสุนใช้คำนั้นสาดปัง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 ทุกคนล้มลุกคลุกคลานวิ่งหนีตายกันหมดแล้วค่ะ แล้วแก๊งที่มากับกระบะเปิดฉากยิงก่อนเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยอะค่ะทุกคนทิ้งขันแล้ววิ่ง วิ่งหลบกันนะคะ เดี๋ยวดูวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะคะ จะให้เห็นภาพนี่แหละค่ะเอาปืนเหน็บหลัง นี่วัยรุ่นก่อเหตุนะคะจากนั้นเดินหนีไป แต่ปืนนี้แหละค่ะทำให้วัยรุ่นอายุ17ถูกยิงเข้าที่หัว ตายเลยค่ะ ส่วนเด็กอีกคนอายุเท่ากัน17ปีสาหัสถูกยิงเข้าที่สะโพก กระสุนทะลุก้น เสียเลือดเยอะมาก จุดเกิดเหตุเจอปลอกกระสุน9 มม. 10 ปลอกด้วยกัน ชาวบ้านอยู่ในเหตุการณ์บอกว่ากระบะเขาขับเข้ามาตอนนั้นมีวัยรุ่นท้ายกระบะเต็มไปหมดจากนั้นแทนที่จะสาดน้ำเสียงปืนดังมาปุ้ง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 เขาหลบก่อนเลยนะคะและเขามั่นใจยืนยันตรงกันหลายคนว่าคนขับกระบะเป็นคนยิงค่ะ เหมือนมาเจออรินะคะลองฟังดูค่ะ
มันเจอเหมือนเจอโจทย์อ่ะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันเจอปุ๊บเปิดตูก็ยิงใส่เลย
ไม่มีการทะเลาะอะไรกันก่อนเลย
ไม่มี
ไม่มีแบบตีกันอะไรกันเลย
เหมือนมันเจอโจทย์เก่าโอ้เปิดตูมาก็ ปัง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 เลย
คือก็เปิดประตูรถกระบะคันนี้ลงมาแล้วก็ยิงเลย
ถูกต้อง
ประมาณกี่นัดพี่
4-5 นัด
สภ.เมืองกาญจับได้นะนี่คือคนขับกระบะ ที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นว่าเป็นคนยิงแต่เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้ยิง
อืม
เขาชื่อนายชารัศมีจันทร์อายุเยอะแล้วนะ53ปีค่ะ เขาบาดเจ็บเหมือนกันมีแผลจากสะเก็ดขวดเบียร์เต็มหน้าไปหมดละค่ะ ถามว่าใครยิงถ้าตัวเองไม่ได้ยิงเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าใครยิงตำรวจไม่เชื่อหรอกนะคะเพราะว่าหลายปากบอกตรงกันว่าคนขับยิงนะคะนำตัวเข้าโรงพักสอบปากคำเพิ่มแล้วก็ตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนด้วยตรวจสอบในรถเจอซองปืนค่ะ เจอปลอกกระสุนที่ยิง2ปลอกนะอยู่ตรงที่นั่งคนขับ ยังไม่ได้ยิงอีก1นัดแล้วก็เจอขวดเบียร์หลายขวดน่าจะเคลี้ยงเข้ามาในรถนะทำให้โดนหน้าเขารอยเลือดในรถเต็มไปหมดละค่ะตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะแล้วก็จับคนก่อเหตุเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง